สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้พ่อค้าเอากางเกงแบรนด์เขนนะครับ รุ่น ช้างเผือกมารีวิวนะครับ มาใส่รีวิวให้ลูกค้าดู ตัวนี้นะครับ เอวสามสองกระบอกตรง งานที่รีวิวตัวนี้คืองานกระบอกตรงนะครับ รุ่นช้างเผือก พ่อค้าใส่เอวสามสอง เนี่ยครับเอวสามสองกระบอกตรง เป็นงานผ้าสี deep blue นะครับ เข้มๆทรงสวยอยู่ครับ ใส่สบายนะ แต่ว่าปกติพ่อค้าใส่แต่กระบอกเล็กนะตัวนี้โลโก้เอกลักษณ์นะครับ เป็นงานปักสีขาว นะครับ เป็นงานป้ายหนังแท้ นะครับ รูปช้าง ผ้าตัวนี้ยับง่ายครับ เนี่ย เพิ่งจะนั่งไปรอบเดียว นะครับ เฟดง่ายอยู่ สิบหก oz ตัวนี้ สีเข้มๆ ตัวนี้นะครับ ผลิต เอว ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ ผลิต เอว ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ นะครับ ทรงกระบอกตรง นะครับ สนใจทักถามได้นะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเองถูกมาก นะครับ ใส่สบายครับ ทรงกระบอกตรงตัวนี้ เฟดง่าย ผ้าดิบๆครับ สนใจนะครับ ทักถามได้ครับ สีเข้มๆ เป็นงาน สิบหก ออนริมแดงครับ ตัวนี้พ่อค้าพับขาสองทบ พับขาสองทบ นะครับพอดีเป๊ะเลย อันนี้ จากเอวถึงปลายขายาวอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว จากเอวถึงปลายขายาวที่ สี่สิบสอง นิ้วครับ นะครับ ถ้าสนใจทักมานะครับ สวยๆเลย มีครบไซส์นะครับ มีครบไซส์ มีสินค้าพร้อมส่งครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท สวยๆ ตามภาพ นะกระบอกตรงครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกัน เย็นนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ